สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาดูกุหลาบแก๊งน้องใหม่ค่ะ ชัวเอมานูเอลนะคะ กุหลาบชัวเอม ดอกนี้ต้นนี้เห็นเพื่อนๆเอ่อ inbox มาบอกว่าเป็นกุหลาบออกุสตาหลุยค่ะ ไม่รู้ออกชื่อถูกหรือเปล่านะคะ แต่เขาสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ บานทนหลายวันเลย แต่น้องคนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเป็น Heritage หรือว่าเป็นเอ่อกุหลาบอย่างอื่น แต่ว่าปกติ Heritage เราอะค่ะ บานวันสองวันเขาก็โรยแล้วนะคะ แต่ตัวนี้รู้สึกจะบานนาน นี่ค่ะ กุหลาบแก๊ง สี่สิบเก้า บาทนะคะ มาโซละค่ะ ใกล้บานแล้วนะ เป็นกุหลาบชนิดเอ่อแรกนะคะ ที่ตกหลุมรักแล้วตกหลุมรักอีก เขาตายแล้วก็รีบซื้อมาใหม่เลยค่ะ น้องชัวเอม ต้นนี้เลดบาคาร่าค่ะ กุหลาบแดงไร้หนามไร้กลิ่น ต้นนี้นะคะเพื่อนๆ มูแลงเดลากาเลตค่ะ น้องไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ เป็นกุหลาบที่เมื่อก่อนเราปลูกในดินค่ะ
กุหลาบมองเคอร์ค่ะ เป็นกุหลาบที่น่ารักเหมือนเดิมค่ะ กุหลาบเลดอีเดนค่ะ เป็นกุหลาบสีแดงที่บานทนมากเลยค่ะ สีชมพูกลีบแข็งที่เราไม่ทราบชื่อค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเอ็ดการ์ดหรือเปล่า กุหลาบอิฟลินค่ะ กุหลาบชนิดนี้นะคะ กุหลาบอับราฮัมดาร์บี้ค่ะ